แม่นครับไหนดูซิ โอ้
ตากุ้งยิง
ตาเป็นอะไรเนี่ย
ตาเป็นกุ้งยิง
เป็นหนองครับ
เป็นหนองไปหาหมอมาหรือยังคะ
ยังครับ
ยังเหรอ
เขาไม่ใช่ตาหนอกครูเขาเป็นตากุ้งยิงหนูก็เคยเป็น
เป็นตากุ้งยิงเฮ้ย เม่นไปแอบดูใครโป๊มาหรือเปล่า
ไม่
แอบดูใครในห้องน้ำมาหรือเปล่า
ไม่
<laughs> ไม่ใช่มันไม่ ได้เกิดจากการไปแอบดูใครมานะตากุ้งยิงอะนะ อ่ะไปนั่งเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังเมื่อกี้ นะคะคุณครูถามเม่นว่าเม่นตาเป็นอะไรเม่นก็ตอบว่าตาเป็นสามียายอ๋อไม่ใช่ <laughs> โอ๊ยไม่รับมุกเลย <laughs> อ้าว ตาของเม่นเนี่ยบวมคุณครูก็เคยเป็นตากุ้งยิงเนี่ยมันเกิดจากเราเนี่ยเอามือ
ไปขยี้ตา
สกปรกไป
เพราะเราไปจับ่
ใช
อะไรที่มันสกปรก
ถูกต้องค่ะนี่สาเหตุของการเกิดตากุ้งยิงเนี่ยแบบที่เม่นเป็นเนี่ยเม่นอย่าเอามือไปจับลูกเพราะว่ามือมันสกปรกเข้าใจไหมลูกต้องไปล้างมือก่อนนะสาเหตุเกิดจากการอักเสบของต่อมไขมันบริเวณเปลือกตาซึ่งปกติแล้วตาของคนเราจะมีต่อมไขมันที่มันบวมๆออกมาเนี่ยตรงตาตรงเนี้ยเนี่ย
หนูเคยเป็น
มันจะมีต่อมไขมันอยู่แต่มันอักเสบมันก็เลยบวมแล้วก็ย้อยลงมาเข้าใจไหมลูกตาของคนเราเนี่ยมีต่อมไขมันนะมันมีต่อมไขมันมากมายอยู่บริเวณผิวหนังที่เปลือกตาใช่ใช่ค่ะนะซึ่งสามารถระบายไขมันออกมาได้ทางรูระบายเล็กๆใกล้ๆตาขนตาของเราแต่หากมีอะไรมาอุดตันเช่นฝุ่นละออง นะหรือเราเอามือที่ ขี้ตาหรือเอามือที่สกปรกเนี่ยไม่ได้ล้างมือแต่ไปขยี้ตาเม่นได้เอามือขยี้ตาไหมลูก ได
แม่บอกเราขยี้ตาทุกวัน
้ใช่ไหม ขยี้ตาทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้บอกนะบอกเมื่อกี้เรา
นะ
ไม่เองพูด
ได้ยิน ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีหลังเม่นต้องล้างมือให้สะอาดแล้วก็อย่าเอามือไปขยี้ตาเข้าใจไหมครับลูก
แม่เราได้ยินว่า
โอเค นะ เนี่ยมันก็จะกัดเป็นหนองนะเกิดการอุดตันแล้วก็จะเป็นก้อนๆขึ้นมาบริเวณเปลือกตาแบบที่เห็นเลย นะคะ หากมีเชื้อโรคเข้าไปก็จะทำให้ตาอักเสบแล้วก็กลายเป็น หนองมันกลายเป็นหนองมีอาการเจ็บเจ็บด้วยใช่ไหมคะแม่น เจ็บแล้วก็บวมแดงนะ สาเหตุนี่เขาบอกเลยสาเหตุจาก1ชอบขยี้ตาบ่อยๆทำให้เปลือกตาไม่สะอาด 2บางคนแต่งหน้าแล้วเรื่องล้างเครื่องสำอางออกไม่หมดน่ะผู้หญิงอ่ะชอบทาตาอะไรอย่างเงี้ยบางคนเป็นอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ล้างออกไม่หมด 3บางคนใส่คอนแทคเลนส์ไม่ได้ใส่แว่น นะ เพราะฉะนั้น บางคนใส่คอนแทคเลนส์เวลาจะใส่เวลาจะถอดคอนแทคเลนส์หรือจะจับดวงตาต้องล้างมือให้ ถูกต้องเลยค่ะอย่าลืมดูแลสุขภาพตาของเราตาสำคัญไหม สำคัญนะคะไม่งั้นเดี๋ยวตาบอดอ่านหนังสือได้ไหมคะ ไม่ได้เลยเข้าใจไหมลูก โอเคเม่นอย่าลืม เม่นครับอะไร
โอ้พี่ดิว
จดหมายรัก
เอาจดหมายมาให้หนูแล้วก็ให้หยกเขียน
ฮะ โอ้เขียนจดหมายรัก เรารักแก่เรารักแก่คนแก่เหรอ มีการส่งจดหมายรักกัน โอ้ แหมอ้าวเดี๋ยวก่อนขอจบเรื่องรักษาตาก่อนนะเม่นอย่าลืมล้างมือให้สะอาดเข้าใจไหมลูกเดี๋ยวก็อย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่ให้พาไปหาหมอโอเคไหมครับ
ตั้งนานแล้ว